รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่แหล่งปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ Product Champion ของจังหวัดพิษณุโลก เพื่อเร่งส่งเสริมมาตรฐานการผลิตกระตุ้นการส่งออกค่ะ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่มะม่วงคุณภาพ บ้านวังน้ำบ่อ ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก พร้อมกับมอบใบรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร จี เอ พี นะคะให้กับเกษตรกร สิบ ราย เมล็ดพันธุ์ต้นพันธุ์กัญชาแล้วก็ปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรในพื้นที่ พร้อมเยี่ยมชมแปลงต้นแบบการผลิตมะม่วงที่ได้รับใบรับรอง จี เอ พี ด้วยค่ะ พร้อมกับปล่อยแม่พันธุ์มวลพิฆาตตัวเต็มวัย สองร้อย ตัว เพื่อปรับระบบนิเวศในการควบคุมแมลงศัตรูมะม่วง สำหรับมะม่วงน้ำดอกไม้ถือเป็น Product Champion ที่สร้างรายได้ และชื่อเสียงให้กับจังหวัดพิษณุโลกทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ มีผู้ปลูกมะม่วงผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี รวม ห้าร้อยหกสิบสาม ราย พื้นที่ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ ซึ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่มะม่วงคุณภาพบ้านวังน้ำบ่อ ได้รับการสนับสนุนเทคโนโลยีและความรู้วิชาการ จากกรมวิชาการเกษตร ถ่ายทอดให้กับกลุ่มเกษตรกร ช่วยลดต้นทุนการผลิต และทำให้ผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐานค่ะ เช่นเทคโนโลยีการผสมปุ๋ยใช้เอง การป้องกันกำจัดศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน การใช้กับดักแมลงวันผลไม้ และการให้บริการตรวจรับรองแหล่งผลิตพืช จี เอ พี ค่ะ